ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้าพัฒน์ฟิชชิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับน้านักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้าพัฒน์นะครับจาก YouTube น้าพัฒน์ฟิชชิ่งนะครับวันนี้มีคันตีเหยื่อปลอมมานำเสนอเลยนะครับ จากค่าย weebass นะครับ รุ่นนี้นะครับ Fino นะครับ fino V2 นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้คันยาว 6.6 นะครับ ท่อนเดียวนะ เวท 10-20 นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูเลยนะ ตัวนี้ คันที่ให้มาก็ เป็นด้ามเบสบอลนะครับนี่ครับ คันด้ามเบสบอลนะนี่นะสวยๆเลยนะสีดำนะครับ นี่ครับคันด้ามเบสบอลนะครับ แล้วก็ ตรงมือจับนี่ก็เป็นก๊อกนะครับ สวยๆเลยนะครับ ด้ามก๊อก แล้วก็ตรงนี้เป็นทรงเบสบอลนะความยาวก็ประมาณเกือบคืบนะครับ ประมาณ ชิมิโน่กับไดว่านะครับ ตัวนี้นะรูปทรงจะคล้ายๆแบรนด์ดังนะครับ ตัว resist ก็เป็นสีดำนะเป็นของ weebass นะ foregrip ก็จะเป็นสีดำ เป็นอลูมิเนียมนะครับเนี่ยเจาะรูนะ แบบนี้นะครับสวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นการรีวิวเพื่อประกอบการตัดสินใจของนานานักตกปลานะ ตัวนี้เป็นคันที่กระแสแรงนะครับ ตัวนี้ จะคล้ายแบรนด์ดังนะ นี่นะครับ รูปทรง สวยงามนะครับ weebass fino นะครับ ตัวนี้เนื้อแบงก์ก็จะเป็น โทเรนะครับ ผสมโทเรนะ ตามรายละเอียดที่เขาให้มานะครับ นี่นะครับ สวยๆนะ สีดำนะ นี่เราก็จะมีรายละเอียด คันนะครับ ว่าเวทเท่าไรยาวเท่าไรนะครับ สวยๆนะ เดี๋ยวนภัสจะเอาไป ตกปลาช่อนข้างทางนะครับ จะเอามา test นะ คันเวท 10-20 นะครับ ตัวนี้เป็นไกด์ตัวแรกนะ ทรงเคนะครับ นี่นะครับไกด์ที่ให้มาก็อยู่ที่8ตัวนะครับ คันเบส นี่นะครับ สวยๆเลยนะ weebass fino นะครับ นี่ นานาท่านไหน กำลังสนใจดูก็ดูคลิปของนภัสเป็นแนวทางนะครับ นี่นะสวยๆเลยนะ เนื้อแบงค์เป็นโทเรนะครับ weebass fino ตัวนี้จะ แอบคล้าย แบรนด์ดังนะครับ เหมือนเลยนะ ประมาณ 80% นะครับ ช่วงด้ามนะ ด้านด้ามเนี่ย จะเหมือนเลยนะ สวยงามนะครับ แต่ว่าเนื้อแบงก์ก็จะคนละแบงก์กันนะครับนี่ resist ก็จับถนัดมือนะครับ จับตรงด้ามก๊อกนะ แล้วก็ foregrip ก็ สวยๆเลยนะครับนี่ มาในโทนสีดำ นะครับ โอเคนะครับนี่นะครับสวยๆนะเดี๋ยวมาดูลายไกด์นะครับ ตัวนี้ไกด์ที่ให้มาอยู่8ตัวนะ ตรงเผงเลยนะครับนี่นะ ลายไกด์ สวยงามนะครับ นี่นะ ปลายคัน เด้งดีนะครับนี่นะเด้งดึงดึงเลยนะ เดี๋ยวนภัสจะเอาไป test ดูนะครับ ตกปลาช่อนข้างทางนะนี่ น้ำหนักก็ไม่หนักมากนะครับนี่นะ ถือว่า balance คันมาได้ดีนะครับกับคันราคา ระดับนี้นะครับ นี่นะ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ นี่นะครับสวยๆเลยนะ weebass fino นะเนี่ยจับ ถ้าใส่รอกมาแล้วจับนี่น่าจะ balance ได้ดีนะ ก็จากการจับคันดูแล้ว นี่นะครับด้ามเบสบอลสวยๆนะไกด์ตรงๆเลยนะ ไกด์8ตัวนะครับนานาท่านไหนสนใจหาซื้อนี่ ซื้อได้เลยนะครับแนะนำนะ เบื้องต้นนี่นะพัดดูแล้วโอเคเลยนะครับนี่นะสวยด้วยนะ หารอกสวยๆมาจับคู่สักตัวหนึ่งนี่ปลายเด้งๆเลยนะครับนี่นะ ตัวนี้เป็น weight 10-20นะ ตัวนี้ทางวีแบสเขาทำมา มี2 weight นะครับมี weight 8-17กับ weight 10-20นะแล้วมี 6.6 กับ7ฟุตนะครับนี่นะ ทั้ง bait และ spin นะครับ นี่นานาท่านไหนหาอยู่ ก็หาจับจองได้นะครับ นี่คันนี่เด้งๆเลยนะเมื่อกี้จับเช็คดูแล้วนะครับนี่นะ สวยงามนะครับ ชอบเลยนะ ปลากัดน่าจะสะท้านถึงมือนะครับนี่ แบงค์โทเลนะครับ ด้ามก๊อก ทรงเบสบอลสวยๆนี่ครับ สนใจก็หาจับจองกันได้นะครับหรือว่าถ้านานาท่านไหนอยู่ระแวกสมุทรปราการมา ทักหานภัสได้นะครับ ราคากันเองนะครับ สวยงามนะครับ weebass fino v2 นะครับนี่คันกระแสแรงแห่งปีเลยนะครับนี่นะ สวยงามนะครับตัวนี้ของมา เร็วไปเร็วเลยนะครับเพราะว่าขายดีนะตัวนี้นานา หลายท่านนี่หาจับจองกันเยอะนะครับ สวยงามนะครับ ระแวกบางบ่อบางเสาธงสมุทรปราการในทักหานภัสได้เลยนะ มีทั้งเบสและสปินนะคันท่อนเดียวและ2ท่อนนะครับนี่นะ สวยงามนะครับ ชอบใจอ่ะ มันเด้งดีนะปลายคัน ท้ายก็สถานนะ แต่ต้องลองใช้งานดูอีกทีนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เบื้องต้นนี่โอเคเลยนะ ไม่แพ้ คันแพงเลยนะครับ สวยงามนะ ไม่หนักมากนะ ถือว่า balance คันมาได้โอเคนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยว คอยดูนภัส test ตกปลาช่อนข้างทางนะครับ หวังว่าจะมีไซส์ตึงๆให้ได้วัดนะครับ นี่นะครับ สวยงาม นี่ครับ weebass fino v2 ครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวยาวเลยนะครับ นี่นะ สวยๆเลยนะ คันเบ็ด และคันสปินด้ามจะทรงเดียวกันเลยนะครับ นี่นะ ถ้าคันสปินก็ ด้ามเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะ ด้ามทรงเบสบอล มาในโทนสีดำนะครับ ไกด์ก็ 8 ตัวนะครับ เวท 10-20 นี่นะครับ สวยงามนะครับ โอเคนะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องน้าพัฒน์ฟิชชิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมานำเสนอก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ คลิปนี้นำ เจ้า weebass fino v2 มาให้ยนชมกันครับ นะท่านไหนสนใจซื้อได้เลยนะครับ คันนี้ไม่ต้องคิดมากนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ